กราบสวัสดีพบกับอ้ายจอห์นนี่กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมากับเกมสาวถ้ำกับทุน500 บาทมาดูกันว่าใครของจริงใครของแท้กว่ากัน เว้าแล้วก็ไปกันเลยครับผมเกมสาวถ้ำจ้า ฮะหออุ้มหลุมหออุ้มหลุมมา สาวถ้ำหน่อยวะ bet เท่าไหร่ดีวะ bet 5 bet 5ดูก่อนนะครับผมสาวถ้ำแจกไม่แจกเดี๋ยวบอกอีกเรื่องนะครับผม เกมสาวถ้ำเป็นเกมที่ฮิต ติดตลาดกันมากครับผมเกมสาวถ้ำเป็นเกมที่ฮิตติดตลาดกันมากนะ สวย ไม่ไหม เดี๋ยวผมซื้อให้ดูเลยดีกว่าผมซื้อให้ดูเลยดีกว่าครับจะได้รู้กันเลยว่าใครของจริงของแท้กันเบ็ด5เลยแหละมา มาเลย ใครสนใจอยากเล่นตามอ้ายจอนนี่ กดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมกดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะตอนนี้มีโปร25รับ100นะครับสมาชิกใหม่ไปสมัครเล่นได้นะจ๊ะ มา10หมุน มาบอหออุ้มหลุมหน่อย หออุ้มหลุมหออุ้มหลุมมีหลุมบอมีหลุมน้อยมีหลุมใหญ่ โอ้โห โอ้โห รู้เรื่องนะ เจไหม10ว่ะ เขียวไหมเขียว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  โอ้โหเขียวเหนียวซับไม่มา เจต่อก็ได้ เค สวยนะ สวยนะครับ เจไหมเอ เจแล้วเอต่อสวยๆครับ เจแล้วเอต่อมีเคไหม โอ้โหเคแถว2ไม่มา เคแถว2ไม่มา ใครสนใจอยากเล่นตามกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะใครสนใจอยากเล่นตามกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะที่เว็บจอห์นนี่เกมตอนนี้กำลังมานะครับผมที่เว็บจอห์นนี่เกมตอนนี้กำลังมานะครับผม สมาชิกใหม่มีโปร25รับ100 100รับ250รับ100กันไปเต็มๆเลยครับผม โอ้โห มาดีขนาดนี้ไม่มีที่ไหนแล้วโอ้เกือบฟรีในฟรี โอ้โหเคไหม เคสวยๆนะเคนะ หออุ้มหลุมเลยหออุ้มหลุม โอเคครับ439 บาทครับผมใครสนใจอย่าเล่นตามกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะไปกันต่อ bet 10ครับผม bet 10มันต้องซื้อเท่าไหร่วะ500เลยเหรอ โอ้โหถึง500ถือว่า หนักหนักอยู่นะ500เนี่ยนะ มา แต่สาวถ้ำเป็นเกมที่แตกง่ายครับถ้ารู้เวลามันนะถ้ารู้เวลามันแตกมันก็จะแตกแบบเปี้ยงป้างบาลังเปี้ยงเป้งเลยนะ สวยนะลายเดี๋ยวดูลายสวยๆ ดูลายสวยๆครับเดี๋ยวดูหาดูลายสวยๆนะ เดี๋ยวดูก่อน คิว โอ้โหไม่มาว่ะถ้ามีลายแดงหรือลายอะไรเงี้ยลายแดงนี่ลายแดง มีทองไหม มีทองตัวหนึ่ง แต่ไม่ค่อยสวยว่ะขออีกนิดนะ ขอให้มันสวยนิดๆนะนี่ทองแดงครับ ดูครับผมลายทองแดงด้านหลัง ดูลายทองแดงด้านหลังนะผมซื้อเลยครับ bet 10 500โอ้โห เอาเดี๋ยว bet 3แล้วเป็น6แล้วกันเป็น6เป็น6 300เป็น6 300แล้วกัน พอให้มันพอได้ไปต่อนะเป็น6 300ไปครับผม มาคนจริงของแท้ต้องดูของเราค่อยๆปั้นนะของเราค่อยๆปั้นไปนะครับ สวยๆไหม เขียว J 10เขียว โอ้โหไม่ถึงเขียวด้านหลังวะ โอ้โห คูณ10ว่ะเอาเรื่องอยู่ K ได้สวยครับเปลี่ยนเป็น10ไหม A ว่ะ ไม่เปลี่ยนเป็น10วะ J 10 K ต่อ K สวย Q K ต่อฟรีในฟรีมาไหมฟรีในฟรีมาไหม โอ้ฟรีในฟรีครับผมฟรีในฟรีครับผมใครสนใจอยากเล่นตามกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะที่เว็บจอห์นนี่เกมตอนนี้กำลังแตกดีมาก ฟรีในฟรีเข้าครับ ขอโทษทีครับฟรีในฟรีเข้าครับ โอ้โห ฟรีในฟรีเข้าเฉย เว็บจอห์นนี่เกมตอนนี้ใครสนใจกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ โอ้ สวยนะมาสวยมาดีครับมาสวยมาดี เหลือ10หมุน มาเรื่อยๆนะมาเรียงๆ มาเรื่อยๆมาเรียงๆเอาขาพัดเตียงหัวพัดบ่าเฮ้ยไม่ใช่ โอ้โหแดงไม่มาว่ะ เฮ้ยแสดงว่าลายน้ำเงินกับลายทองมันสวยอยู่นะเขียวเคเปลี่ยนเป็นเขียวไหมเขียวโอ้โหไม่มีเขียวโอ้โหไม่มีเขียว ถ้าเปลี่ยนเป็นเขียวนะโอ้โห ถ้าเปลี่ยนเป็นเขียวนะดูดิ พร้อมลั่นน่ะ10 K ไหม K K K ม่วงเปลี่ยนเป็น K ไหม A เฉยป่ะK มีอยู่ สวยนะ ได้เรื่องครับผมเว็บจอนนี่เกมได้เรื่องครับผมใครอยากเล่นตามกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ม่วง K ไหม K ครับต่อน้ำเงินไหม น้ำเงินโอ้โห กำลังมากำลังโดนเลย ของจริงครับ bet 6ของจริงมาก bet 6ของจริง โอ้ซื้อไม่เสียข้าวสุกครับผมคูณ38อ่ะ โอ้โหตอนนี้ใครอยากเล่นเว็บจอนนี่ครับผมรีบสมัครเข้ามาเลยนะครับรีบสมัครเข้ามาเลยนะครับตอนนี้มีโปร25รับ150รับ100 100รับ200นะครับผมมียอดฝากรวม เยอะมากนะครับผมสฝากมา เล่นกันได้นะจ๊ะเล่นกันได้นะ โอ้โหของจริงครับผม โอเคใครอยากเล่นสนใจกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะที่เว็บจอนนี่เกมจ้า เจอกันวัยรุ่น